ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาอยู่ในช่องเปเปไทยแลนด์แล้วก็ Roblox win สองหนึ่งศูนย์สาม นะครับ นี่คือชื่อน้องผม แล้วชื่อผมคือ T O K Y O สองสองสามศูนย์เจ็ด วันนี้เราจะมาเล่น เก้าสิบเก้า คืนแบบ AFK กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้าง อันซ้ายมือ สร้างสคน โอเค เราจะมา AFK แบบปิดเหมือนไม่ปิดตายเท่าไหร่
และช่องผมสองคนฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
เราจะมาเล่นแบบปิดตาย แบบพวกบรรดาผู้นับถือไม่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็เราก็ต้องสร้างที่ดินฟาร์มให้ครบ ยี่สิบ ถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไร ตัดไม้กันเลยครับ น้องผมได้รับหน้าที่ไปหาของหาเหล็กแล้วก็ช่วยเด็ก ส่วนผมจะไปกับหาอาหารอยู่บ้าน ครั้งที่แล้วผมเอฟได้ร้อยสามกัน มันคือ ทำลายสถิติของผมจากร้อยยี่สิบสี่ เป็นร้อยสามสิบเก้า
คนดูสิ มีอะไรใกล้บ้าน มีอะไรใกล้แคมป์เราเลย
ไหนไหน
หลังป้ายเด็ก
เดี๋ยวเราค่อยไปบุก
เดี๋ยวค่อยบุก
เราจะ เลเวลห้าเลเวลหกมัน ก็ทำได้อยู่แต่ พวกบรรดาผู้ถือน่าจะมาก่อน เลยไม่น่าถึง
ไป ไป กระตุก
เกิดอะไรขึ้น
ไม่อ่านเลยได้ไหมมันถูก ไม่อ่าน